ดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ มื้อนี้อ้อมมีอะไรมานำเสนอ คืออยากซาลาเปาค่ะพี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ดซาลาเปาเอง ไส้หมูสับค่ะ อันนี้คือไส้เนาะค่ะ ไส้มักแบบใดก็ใส่แบบนั้น แป้งซาลาเปา สิลองเฮ็ดชิมซิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะ นี่เฮ็ดแบบบ้านๆเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดแป้งให้มันบางก่อนเนาะค่ะพี่น้อง แป้งซาลาเปา อ้อมใส่แป้งเค้กค่ะ ตาเว้า แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ก็เลยบ่แน่ใจว่ามันสิออกมาแบบใด <laughs> เบิ่งใน YouTube เอานำค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาใส่ไส้เนาะค่ะ นี่เนาะ เป็นแป้งแบบนี้ โอ้ย ค่ะ อาจจะหลายเกินค่ะ บัดนี้ห่อ อ้อมเห็นเขาเจ้าห่อเนาะค่ะ เขาเจ้าก็อาจจะยังบ่ทันได้ถนัดปานใดค่ะพี่น้อง เขาเจ้าสิห่อจับจั่งใดล่ะ จั่งซี้เนาะ เฮ็ดจั่งซี้จ้ะ มันก็อาจจะเละๆนิดนึงค่ะ มันทันได้ชินแหมค่ะ เป็นครั้งแรกที่เฮ็ดเลย นี่ เดี๋ยว ใส่อยากหลายนิดนึงค่ะ ชอบใส่เยอะๆ <laughs> ครั้งแรก <laughs> ลองเฮ็ดเบิ่ง ถามว่าซื้อเขาเจ้ากินง่ายค่ะ แต่ว่าอยากลองเฮ็ดเบิ่ง เดี๋ยวอ้อมขออนุญาตแบบตั้งสมาธิก่อนเนาะ แป๊บหนึ่ง อันแรกบ่สวย มันจับจีบบ่ได้จ้ะ ชึบ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคือสวยสวย ผู้เขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดเป็น <laughs> ผู้เฮาเฮ็ดบ่เป็น ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะสิเฮ็ดไปให้ครบ แล้วก็มาเบิ่งตอนนึ่งค่ะ เดี๋ยวอันที่สองเฮ็ดใส่หน่อยก็นี่ เป็นการเฮ็ดที่บ่แน่ใจว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้บ่ค่ะ แล้วก็สิคลึงแป้งออกมาให้มันบางๆเนาะค่ะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้อันที่สอง ใส่ไส้หน่อยกว่านี้เนาะ ลองเบิ่ง ใส่หลายมันท่วม นี่ค่ะ จับกีบ บ่กล้าให้พี่น้องเบิ่งใกล้ เพราะว่ายังจับบ่ทันได้เป็นอยู่ค่ะ <laughs> ต้องดึงขึ้น เอ้ย เอาแบบปิดๆ ได้ <laughs> ไม่ต้องสวย ขอแค่กินได้เนาะค่ะ อ้อมเลือกใส่หมูสับค่ะ เพราะว่าอ้อมอยากให้ลูกอ้อมลองเบิ่งใส่หมูสับ นี่ซาลาเปาค่ะ เดี๋ยวเห็นปะ <laughs> ซาลาเปาอาจจะจับบ่สวยค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วซาลาเปาไส้หมูสับค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งไส้ข้างในกันค่ะ สุดเสร็จแล้วเนาะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง แป้งฟูค่ะ ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ มาค่ะ มากินซาลาเปานำกัน แต่ว่าตอนนี้อ้อมกินข้าวอิ่มแล้ว อ้อมเอามาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ บัดนี้อ้อมสิมาลองชิมตอนเช้าค่ะ อ้อมสิกินกับเป็นอาหารเช้า เพราะว่าสามีเฮ็ดอาหารค่ะ มื้อนี้ก็เลยอิ่ม อิ่มแล้วก็บ่อยากอีก เพราะว่าหยังบัดติค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้อ้อมเป็นกรดไหลย้อน อ้อมต้องกินอาหารที่ตรงเวลา แล้วก็ก่อนที่สินอนประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ ถ้าจั่งซั้นนี่ โอ้ ทรมานค่ะ ผู้ใดที่เป็นกรดไหลย้อนสิรู้เลยค่ะว่าทรมานสุดๆ แล้วก็นอนก็บ่หลับ เจ็บท้อง โอ้ สารพัดเนาะค่ะ ก็ผู้เป็นน่ะสิรู้ค่ะ อ้อมเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ไปหาหมอ หมอแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวค่ะ คือเราต้องดูแลเจ้าของ เริ่มแรกก่อน เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเป็น ถ้าเราดูแลเจ้าของได้ เราก็บ่ได้ต้องพึ่งยา เพราะว่ายาเนี่ยเป็นสารเคมีที่มาแก้ปลายเหตุเนาะค่ะ อ้อมก็เลยเลือกที่สิปฏิบัติตัวเอง เลือกที่สิปฏิบัติตามที่เราอ่านในอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ ผู้ใดที่เป็นบางครั้งก็บ่ได้จำเป็นต้องไปหาหมอก็ได้ เราก็อ่านในอินเทอร์เน็ตได้ว่าเราต้องดูแลเจ้าของแบบใด การกินอาหาร กินแบบใด เฮ็ดจั่งใด มันจั่งค่อยสิแบบว่าบ่เฮ็ดให้เรา บ่แม่นว่ามันหายเด้อค่ะ ถ้าในกรณีที่เรายังกินคือเก่า ใช้อิหยังคือเก่า แม้แต่กินอาหารที่บ่รสจัด ก็สามารถที่สิกลับคืนมาเป็นอีกได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันเป็นแล้วมันสิหายขาดเลยบ่ได้ มันสามารถที่สิกลับคืนมาได้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวของเรา เราก็ต้องปฏิบัติตัวตาม ตามที่ใน Google ก็ได้ หรือไปหาคุณหมอ คุณหมอก็สิแนะนำการปฏิบัติตัวเนาะค่ะ ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดกรดไหลย้อนจั่งสิบ่กลับมาอีก มื้อนี้อ้อมก็เลยลองเฮ็ดซาลาเปาเบิ่ง มันอาจจะมันบ่สวยเลยค่ะ บ่งามคือจั่งซื้อเขาเจ้า แต่ว่ามาเบิ่งรสชาติกัน ลูกอ้อมอะสิเป็นคนชิมเบิ่งค่ะว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าอ้อมเบิ่งแป้งนี่ค่ะพี่น้อง มันนุ่มแหม มันนุ่มที่เราต้องการเลยค่ะ คือแบบมันนุ่มอะ อุ้ย แล้วมันก็หอมค่ะ ไส้หมูค่ะ ไส้หมูสับ อุ้ย อยาก มันหอม แต่ว่าหน้าตามันบ่สวยค่ะ แต่ว่ามันก็หอมดี นี่ค่ะ อ้อมนึ่งแค่สามชิ้นค่ะ ลองเบิ่ง ครั้งแรกที่อ้อมเฮ็ด ปกติอ้อมสิซื้อมาจากไอ้ร้านเวียดนามค่ะ แล้วก็มานึ่ง แต่ว่าครั้งนี้เฮ็ดแป้งเอง เบิ่งในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เฮ็ดไส้เองในสิ่งที่เจ้าของอยากกินค่ะ บางครั้งนี่ซื้อมาแล้วมันมีเห็ด เห็ดนำ ลูกเพิ่นบ่กินเห็ดก็บ่กินซะจั่งซี้น่ะค่ะ อ้อมก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งเป็นไส้หมูที่ลูกกินได้นะคะ เดี๋ยวลูกอ้อมก็สิลงมากินแล้วค่ะ แล้วอ้อมก็สินึ่งอีกสามอัน เพราะอ้อมเฮ็ดหกอัน อีกสามอันอ้อมสินึ่งกินตอนเช้าของอ้อมค่ะ ต้องให้ลูกมาบอกว่ามันผ่านบ่ หน้าตามันก็บ่ค่อยสวยค่ะ แต่ว่ารสชาติบ่แน่ บ่แน่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวอ้อมสิมาบอกว่ารสชาติมันออกแบบใด เอาตามความเป็นจริงแล้ว เพราะว่าครั้งแรกที่เฮ็ดค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เนาะ สวัสดีค่ะ